สวัสดีครับนะ แล้วสิ่งที่สำคัญบัดนี้ มึงบอกว่าเขาไม่มีฝาบ้าน ดูถูกดูแคลนเขาอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมึงจะไม่เหลืออะไรเลยครับทีนี้ แปลงที่ 1 แล้วจะมาแปลงที่ 2 อีกครับบัดนี้ เสียเงินให้กับทนาย 3 ศาล อันนี้ก็ 3 ศาล มึงเอ้ย เอาละครับ เขาไม่ปล่อยมึงแล้ว ทั้งเจ้าของเก่าเจ้าของเดิมนะมึงเอ้ย ทีนี้ ตายแล้วนะครับ ปากเป็นเหตุ สังเกตได้ ซวยเพราะปาก ซวยเพราะปากคนอื่น เอาแล้วครับ เอาเชียร์ เอาเลย เอาเลย นะครับนะ แล้วสิ่งที่สำคัญบัดนี้ ไปพูดให้เขาว่าไม่มีฝาบ้านอย่างนั้นอย่างนี้ บอกเขาว่าไม่มีฝาบ้าน แล้วมึงบัดนี้ที่จะไม่เหลืออะไรเลย เฮือนยังสร้างไม่เสร็จกับที่ดิน เดี๋ยวกรมบังคับคดี เขาจะไปประเมินราคาให้มึง แล้วมึงไม่มีเงินจ่าย เขาก็จะยึดขายทอดตลาดแล้วทีนี้เอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้องเอฟซี อันนั้นแหละกรรมเวร ขอให้ครอบครัววิบัติ ขอให้ครอบครัวฉิบหาย ขอให้มีอันเป็นไป เดี๋ยวสุดท้ายก็ไปผูกคอตายในคุก เอาแล้ว แล้วบักไหลก็จะผัดกะเพราขี้เถ้า ผัดกะเพราแตะให้มึงกินทีนี้ ไหลบรรจงหั่นรองเท้ายางให้หยวกกินซะบ้าง เพื่อหยวกจะได้สติ แล้วบัดนี้ ไหลก็จะได้บรรจงหั่นรองเท้ายางให้หยวกกินซะบ้าง เพื่อหยวกจะได้สติ มันก็จะคิดว่าอะไรครับ มันก็จะคิดว่าเป็นไข่อะไรครับ ฮะ มันจะคิดว่าเป็นไข่อะไร นะ ไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบ <laughs> เดี๋ยวบักไหลก็อะไรทีนี้ บักไหลก็จะเอาอะไร เอาน้ำเก๊กฮวยไปฝากมึง เอาน้ำผลไม้ไปฝากมึง <laughs> มึงรอ มึงรอเลย แปลงที่ 2 บอกแล้ว กูเตือนมึงแล้ว อันนี้นะ กูไม่ได้พูดเองนะ <laughs> เอฟซีกูเป็นพยาน <laughs> กูไม่ได้โกหกเอฟซีกู กูพูดตามความจริง กูไม่มีหลังบ้านกับท่าน กูมีแต่หน้าบ้าน เอาล่ะครับพี่น้องเอ้ย เอฟซี ตายแล้วนะครับทีนี้นะ เอาละครับ เป็นชินาแลนะครับ นาดำเขา <laughs> เป็นยังไงล่ะครับ กรรมเวรครับพี่น้องเอฟซี กรรมตามสนองแล้ว ขอให้ครอบครัววิบัติ ขอให้ครอบครัวฉิบหาย ขอให้มีอันเป็นไป ขอให้ไปผูกคอตายในคุก <laughs> เอา เป็นจั่งใดบัดนี้ เป็นจั่งใดบัดนี้ กูบ่ได้บอกว่าให้ย้านเด้อนะครับนะ อย่าไปย้านเด้อ อย่าไปย้านเด้อ นะครับ อย่าไปย้านเด้อนะครับ กูบ่ได้บอกให้ย้านเด้อ ทั้งเจ้าของใหม่เจ้าของเก่าแล้วครับบัดนี้ <laughs> เพราะอะไรครับ สำนักหกในนิทานเนี่ยเขาส่งไปแล้ว ท่านให้สำนักหกส่งเอกสารขึ้นไปแล้วว่าท่านต้องการอะไร แต่หลักฐานท่านลงไปถ่ายแล้ว การยกลงยกล่องมันเหลืออยู่แล้ว คุณชัยพลรับสารภาพ ศาลยังเห็นใจเลย ทำไมคนนี้เขาดื้อจัง นั่นล่ะ <laughs> อ้าว อันนี้เขาพูดความจริงนะ อันนี้เขาพูดความจริงว่าซื้อขาย เขาก็ว่ากันซื้อขาย แต่เขาไม่ได้ประวิงเวลา เขาไม่ได้ขอความเป็นธรรม นะครับ พี่น้อง FC นะ ใช่ไหมคนรักป่า โอ้ ตายแล้ว คุณชัยพลรับสารภาพ ศาลยังเห็นใจเลย ทำไมคนนี้ถึงดื้อจัง เขาจะไปอยู่คุกครับ <laughs> เขาจะไปอยู่คุกครับ เขาเบื่อข้างนอกแล้วครับ สงสัยจะเป็นเวรกรรมครับท่าน เขาไปสาบานไว้ครับ เขาสาบานหลายที่ด้วยนะครับท่านนะครับ ศาลเขาก็ยังไม่กลัวเลยครับ ความสาบานศาลครับ ขนาดไปสาบานที่ศาลครับ อยู่ที่บัลลังก์ครับ ในนิทานนี้เขายังไม่กลัวเลยครับท่าน เพราะอะไรครับ สาบานจะเป็นปกติธุระครับท่านครับ <laughs> สาบานจะเป็นปกติธุระครับ เขาไม่กลัวคำสาบานครับ เขาไม่กลัวเลย เขาบอกว่าเขายังไม่รู้จักแม่นอกไส้เขาเลย ทั้งๆ ที่สาบานเนี่ยเขาไม่กลัวนะครับ อันนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ กดไลค์ด้วยนะครับ คนดู 1,000 กว่าคนนะครับพี่น้อง FC นะ คุณพีรยุทธ์สวัสดีครับนะ ดันๆ ด้วยไลค์ด้วยนะครับ พี่น้อง FC นะ ท่านใดยังไม่กดนะครับนะ ท่านก็ได้ออกมาพูดชัดเจนแล้ว เห็นไหมครับ กรรมเวรมันมีจริง ไปดูถูกไปด้อยค่าเขาว่าไม่มีฝาบงฝาบ้าน ไปดูถูกห้องน้ำห้องส้วมเขาทีนี้ เป็นยังไงล่ะครับ ผลสุดท้ายอีนี่จะไม่เหลืออะไรครับ ญาติพี่น้องก็ตัดขาดแล้วท่านเอ้ย ท่านคนรักป่าในนิทานนี่ ญาติพี่น้องมันตัดขาด ขนาดพ่อแม่มันแท้ๆ ยังให้คนมาด่าเลยท่านครับ ขนาดพ่อแม่มันแท้ๆ เขาด่าพ่อแม่มันหยกๆ มันยังไปกอดๆ เขา ท่านคิดว่ายังไงล่ะทีนี้ อันนั้นแหละครับ บาปกรรมเวร บาปกรรมเวร คนดีที่ไหนจะให้คนอื่นมาด่าพ่อด่าแม่แล้วไปหัวเราะไปดีใจไปกอดเขา โอ้ อีควาย มันเป็นแบบนี้นะ นะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเอาเองนะ FC ก็เป็นประจักษ์พยานในห้องนี้ อย่างที่ท่านคอมเมนต์มานะครับนะ นะครับ ผมไม่มีหลังบ้านกับใครหรอกนะครับนะ แต่ก็ได้ยินข่าวแว่วๆ มาอยู่ แปลงที่ 2 ก็นี่แหละครับ ดำเนินการแล้วนะครับ ท่านก็เลยลั่นวาจามาแล้ว <laughs> โอ้ย นี่นะครับ ปากซวยเพราะปากครับ อันนี้แหละครับ ปลาหมอตายเพราะปากครับ ปากบ่อยู่บ่เป็นพะไนครับ กวนส้นตีน แม่เพิ่นกับแม่น้องแสบก็ไปด่าเขาแล้วบัดนี้ ยิ่งด่าเขายิ่งหมั่นไส้แล้วครับพี่น้อง FC แทนที่เขาจะอีดูสงสาร โอ้ย บ่อีดูจักเม็ดเลย เขาจะจัดเอาหมดแหละครับ ตามระบบตามระเบียบ มึงคิดว่าแม่มึงจะมาช่วยไหมทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นบักขายข้าวแกง บักอะไร บักแมงดาเพศผู้ บักหัวลูกนิมิต อีหัวดำ ถ้ามึงติดคุก ใครจะมาดูมึง ไม่มี กูบอกไว้เลย ไม่มีหรอก มีแต่พวกหวังผลประโยชน์ทั้งนั้น พวกส้นตีนนี้ บักหัวลูกนิมิตก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีเงินมันไม่ทำแน่นอน เห็นไหมล่ะ มือขวามัน อ๋อ อยู่เวียงจันทน์ ร้อนช่างตั้มบ่ เบิ่งทุกมื้อครับผม บักผู้พันเห็นไหมล่ะ มือขวามัน พอลูกน้องมันโดนคดีความมาปั๊บ มันเรียกค่าวิชาชีพเลยน่ะ บักผู้พันออกมาพูดเอง ทั้งๆ ที่มันถวายหัวให้ ทั้งๆ ที่มันถวายหัวให้ เซ็นนั่นเซ็นนี่ ไปนั่นไปนี่ แต่กลับไปเรียกค่าวิชาชีพไงครับ คนที่อยู่จังหวัดเดียวกันกับมันอยู่ที่จังหวัดอุบล เขาก็เลยสงสาร เขาก็เลยช่วยโอนค่าวิชาชีพให้ เห็นไหมครับ มึงบอกว่ามึงรักเหมือนน้องเหมือนนุ่ง มึงจะไปเอาเงินกับมัน รู้ทั้งรู้ว่ามันมี พอที่จะใช้งาน โทรเรียกมัน พอมันโดนคดีความมาปุ๊บ ไปเรียกเงินกับมัน แล้วมีหนำซ้ำพวกมึงไปเปิดรับบริจาคอีก พวกเวรนี่ ไปเปิดรับบริจาคกับอีหน้ากาก อีส้นตีน ไปเรี่ยไรเงินมา แต่เงินไม่ถึงมัน แต่พี่คนนั้นช่วยมัน ออกมาซะจากบักทนวยนี้ ถ้าไม่ออกมาจะโดนคดีหนักกว่านี้ นะ ถ้าไม่ออกมากูตำเข้าไปอีก นี่แหละ แม่มันก็ยกมือกราบ ยกมือขอโทษ มันก็ยกมือขอโทษ กูว่า อ้าว เลิกซะ กลับไปหาอะไรทำซะ เพราะอะไรครับ ถ้ามันไม่โดนมันก็จะแบบนี้แหละครับ เห็นไหมล่ะ หลาบและเข็ดแล้วทีนี้ ไม่หนำซ้ำครับ เกือบติดคุก กูไม่เรียกอะไรสักบาทเลย กูไม่เอาเลย กูคือคำพูดก็คือคำพูด กูไม่เอาเลย กูไม่เรียกเลย กูบอกเลย ไม่เอาสักบาทเลย แต่ศาลท่านให้ ศาลท่านให้ 3,000 ครับในนิทานเรื่องนี้ อะไรครับทีนี้ ปุ๊บ เข้าไปปุ๊บ ศาลด่าหัวแล้วทีนี้ ศาลด่าหัวแม้กระทั่งบักทนวยนี้ คดีเล็กๆ น้อยๆ ครับ อยากให้ลูกความติดคุก คดีลหุโทษ โอ้ย เกือบติดคุกแล้วครับ <laughs> เชื่อเขาเต็กกว่าครับ เชื่อมันเต็กกว่า